สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะครับ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ ก็วันนี้ฟุตบอลที่คัดมาฝากกันก็จะมีหนึ่งคู่ในบุนเดสลีกาแล้วก็ลาลิกาสเปนนะครับ อ่ะไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับ ไปดูกันที่เยอรมันก่อน ก็จะเป็นโบคุมเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผม โบคุมครับตอนนี้ก็สถานการณ์หลักๆก็คือเรื่องของการหนีตายนะครับ ยี่สิบเจ็ด คะแนนจาก ยี่สิบเก้า เกมนะครับ ก็อยู่ที่ สิบห้า อยู่เหนือโซน ตกชั้น แล้วก็เพย์ออฟเนี่ยอยู่อย่างละ หนึ่งถึงสอง แต้มนะครับ ฟอร์มช่วงหลังก็จริงๆถือว่าไม่ได้ดีเลยนะครับ ก็ชนะแค่ สอง เกม จาก สิบเอ็ด เกมหลังสุดจากทุกรายการนะครับ แล้วก็ สี่ เกมหลังไม่ชนะใครนะครับ เป็นการแพ้ สอง เสมอ สอง นะครับ วันนี้อาจจะได้เปรียบนะกับการเล่นในบ้าน แต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นงานที่ยากนะครับ เพราะว่าต้องรับมือกับดอร์ทมุนด์ที่ ผลงาน ดูดีทีเดียวในช่วงนี้นะครับ ชนะ สอง จาก สาม เกม แล้วก็ตอนเนี้ย แซง บาเยิร์นขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแล้วนะครับ มี หกสิบ แต้มจาก ยี่สิบเก้า เกมนะครับ วันนี้ก็ดูแล้วน่าจะเต็มที่ทั้งคู่นะครับ เพราะว่าต้องการเก็บแต้มไม่ได้ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีภารกิจที่ อ่าไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกันในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานทีมต่างๆ ก็ต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยเหนือกว่าชัดเจนนะครับยิ่งดูความที่ตอนเนี้ย ต้องการรักษาอันดับจ่าฝูงให้ได้ ก็น่าจะเต็มที่เป็นพิเศษเลยนะครับ วันนี้ความพร้อมต่างๆ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ทางฝั่งของดอร์ทมุนด์นะครับ พวก อ่ามาโกลอยส์นะครับ มีจูเบลิงแฮม ราฟาเอลเกเรโรนะครับ มี เซบาสเตียนอาแลนะครับ ลงได้หมดนะครับ ในเรื่องของตัวลูกสำคัญสำคัญเนี่ย ก็วันนี้คิดว่าดอร์ทมุนด์ไม่ได้พลาดกับการเก็บสามแต้มนะครับ ส่วนราคาที่เปิดมาเนี่ย หนึ่งจุดสองห้า อาจจะดูแพง แต่ด้วยความที่คุณภาพมันห่างกันค่อนข้างชัดมากๆ ผมก็ยังคิดว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์น่าจะบุกไปชนะ แล้วก็ สกอร์ขาดด้วยนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ลาลิก้าสเปนนะครับ เป็นโอซาซูน่าเจอกับโซเซดัดนะครับ จริงอยู่ที่เรื่องของชื่อชั้นเนี่ยอ่าโอเคโซเซดัดเหนือกว่านะครับ อันดับก็เหนือกว่านะครับ อยู่ที่ สี่ ตอนนี้นะครับ ห้าสิบห้า คะแนนจาก สามสิบเอ็ด เกมนะครับ แต่ว่าผลงานช่วงหลังของโซเซดัดก็ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับทำแต้มหล่นบ่อยมากนะครับ โดยเฉพาะการเล่นนอกบ้านนะครับ ชนะเกมเดียวครับจาก เก้า เกม แล้วก็ไม่ชนะมา หก เกมติดต่อกัน ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องการแก้ไขด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้การเป็นโอซาซูน่าก็ถือว่าไม่ง่ายนะ เพราะว่าเจ้าถิ่นผลงานกำลังดีเลยนะครับ ชนะ สาม จาก สี่ เกม หลังสุดนะครับ แล้วก็ฟอร์มค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตอนนี้โอซาซูน่ามีลุ้นด้วยนะ มีลุ้นอยู่ประปรายนะในการทำอันดับไปเล่น ฟุตบอลยุโรปนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับแปดนะครับ มีแต้มห่างจากอันดับหกเบียติสอยู่ ห้า คะแนนนะ ก็ถือว่าลุ้นได้เลยนะครับในช่วง เจ็ด เกมสุดท้ายแบบนี้นะครับ วันนี้ราคาเปิดมาให้โซซิดัดบุกไปต่อนะครับ บุกไปต่ออยู่ที่ปอป่านะครับ ศูนย์จุดสองห้า ผมว่าเกมเนี้ยโอเคแหละ สูสีแน่นอนนะครับ โซซิดัดสแตทนอกบ้านค่อนข้างไม่ดี ผมเลยคิดว่าเกมเนี้ยมีโอกาสสูงเลยที่โอซาจะเก็บแต้มในบ้านได้นะครับ ผมก็ดูแล้วให้รองที่โอซาซูน่าดีกว่านะครับ อ่ะสรุปแล้วนะครับ วันนี้สองคู่ที่ให้เลือกนะครับ ก็จะมีอ่าในส่วนของดอร์ทมุนด์นะครับ แล้วก็อ่าโอซาซูน่านะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ